กรมประชาสัมพันธ์กระชับความร่วมมือสื่อไทยจีน ร่วมกับพันธมิตร People's Daily แลกเปลี่ยนข่าวสารคุณภาพ สร้างความเชื่อมั่นตอบโจทย์ประชาชน
นางสุดฤทัย เลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยคณะ พบหารือทวิภาคีกับนายหยูเชี่ยวเหลียง ประธานใหญ่หนังสือพิมพ์ People Daily และคณะผู้บริหารในระหว่างการเข้าร่วมประชุม ความร่วมมือสื่อสารมวลชน ว่าด้วยข้อริเริ่ม หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทางในวันแรก โดยผู้บริหารทั้งสองฝ่ายยังเน้นย้ำว่ากรมประชาสัมพันธ์และ People Daily เป็นมิตรเก่าที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมาอย่างต่อเนื่องโดยนายหยูกล่าวว่า People Daily เล็งเห็นถึงความสำคัญของไทยเชิงยุทธศาสตร์ จึงเลือกให้เป็นที่ตั้งของหนึ่งในหกสำนักงานในต่างประเทศ สะท้อนถึงความร่วมมือที่ใกล้ชิด พร้อมกันนี้ยังได้แบ่งปันแนวทางการพัฒนาองค์กรจากหนังสือพิมพ์รายวัน สู่แพลตฟอร์มดิจิทัลครบวงจร โดยเน้นตอบโจทย์ผู้รับสื่อด้วยเนื้อหาคุณภาพและความน่าเชื่อถือ โกวิทแซ่ซอ ส่วนส่งเสริมการประชาสัมพันธ์เชิงพื้นที่ สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ห้า รายงาน